แนวทางแผนเทรดนะครับในคู่สกุลเงินของตัว UJ นะครับ ตัว UJ นะครับ เรามองนะครับเป็นแนวโน้มเนี่ยของเทรนนะครับ sideway up นะครับ เรามองว่าเป็นแนวโน้มของเทรน sideway up แต่เราเห็นนะครับว่าเป็นแนวโน้มหลักเนี่ยเป็นเทรนขาลงนะครับ เรายังมองเขาเป็น sideway up เราจึงให้ความสนใจกับการเล่นในแนวรับในแนวต้านนะครับของเทรนขาลงมากกว่านะครับ เราจะรอสัญญาณจังหวะนะครับในการกลับตัวนะครับของ chart pattern นะครับ รูปแบบกลับตัวของ chart pattern ให้เกิดขึ้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็หาจังหวะนะครับในการเข้าสัญญาณ sell ที่ โซนแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตึ๊บลงมาแล้วก็ยกตัวขึ้นทำสัญญาณ lower high ครั้งหนึ่งเวลาที่เขาทดสอบโซนนะครับ เราหาจังหวะคำสั่ง sell ลงมา ครับแล้วมาเก็บกำไรแถวราคา 139.75 นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ UJ เรามองว่าเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่นะครับ แล้วก็เราจะวางคำสั่งซื้อขายล่วงหน้านะครับ จุดแรกนะครับ เราจะวางคำสั่งอยู่ในส่วนของ sell stop นะครับแถวราคา 142.16 ครับ ราคาไหลลงมานะครับ แล้วก็ราคาวิ่งขึ้นไปนะครับ เราจะไป sell limit ที่โซนแนวต้านราคา 142.932 นะครับ stop loss เราจะอยู่ที่ราคา 143.33 นะครับ TP ก็ราคา 139.75 นี่เป็นแผนเทรดสกุลเงิน UJ นะครับ